สวัสดีครับ ผมเก้ง Chornthaiboomerang ครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับ บูมเมอแรง Outdoor นะครับ Storm Boom นะครับ ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงเนาะก็พอดีได้พื้นที่เล่น ทุ่งนาเลย <laughs> โล่งๆ เดี๋ยวลองมาขว้างดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า StormBoom เขาจะลักษณะเนี้ยครับ บินไปขึ้นสูงลงมาต่ำแล้วก็ จะชะลอตรงหน้าเรานะครับ ก็อยู่ที่ แรงขว้างเราด้วยนะครับ สังเกตข้อมือผมนะ ผมใช้แต่ข้อมือเนาะก็จะมีสะบัดแขนบ้างแต่ว่า ก็แต่ถ้าเอาเต็ม เอาแบบหัวไหล่ศอกด้วยนะ มันก็จะแรงเพิ่มขึ้น แบบนี้มันก็จะ วนเกินตัวเราไปนี่คือการใช้แรงที่เกิน เกินความจำเป็นนะครับผมก็ลองขว้างให้ดู อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับบูมเมอแรงทุกชนิดนะมันอาจจะเป็นบางชนิดที่ที่เหมาะสม ลองขว้างแบบ ไม่แรงดูนะครับ ก็จะ จอดนุ่มนะครับไม่ได้พุ่งเข้าหาตัว อีกทีนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ StormBoom นะครับสังเกตได้ว่า เราต้องใช้แรงให้พอดีผมเองก็ยัง control ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า ก็พอจะเข้าใจพฤติกรรมเขาบ้างเนาะ เมื่อสักครู่ถ้าใช้แรงเหมาะสมเขาก็จะจอดพอดีถ้าใช้แรงเกินเขาก็จะเลยตัวเราไปถ้าเบาไป เขาก็จะจอดก่อนนะครับ ยังไงก็ติดตามชมนะครับเก้ง Chornthaiboomerang ครับ Good Time เก้าเก้า Shop สนุกไม่รู้จบสนใจติดต่อได้ตามเพจและลิงก์ YouTube นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ